สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้าน้าอานะครับพบกับพี่เจมส์นะครับ วันนี้นะครับพี่เจมส์ขออนุญาตมาอัปเดตนะครับรถหน้าร้านนะวันจันทร์พี่เจมส์ไปอยู่สาขาหนึ่งนะคุณผู้ชมนะครับมาวันนี้มาอัปเดตนะครับเรียกว่ารถต้นสัปดาห์วันนี้ก็วันพุธแล้วแหละคุณผู้ชมนะครับมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่ามีคันไหนมั่งนะคุณผู้ชมนะครับเผื่อสนอกสนใจนะคุณผู้ชมนะครับเผื่อกำลังเลงหาอยู่นะครับหารถ 30 แรง32 แรง 36 แรง 40 แรงนะครับ 21 แรงรถเล็กๆนะครับก็มีคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่เจมส์ขออนุญาตนะครับเริ่มจากคันแรกนะคันแรกคูโบต้า B2140S นะครับคันนี้พี่เจมส์ขายตัวเปล่านะครับคุณผู้ชมนะครับ 179,000 บาทรถปี 66 นะคุณผู้ชม 100 ชั่วโมงนะครับมาอีกคันคุณผู้ชมนะครับคูโบต้า L3608 นะคันนี้ได้อุปกรณ์เป็นใบมีดดันดินหน้านะคุณผู้ชมนะแล้วก็เป็นผานพวนให้คันนี้ 259,000 บาทคุณผู้ชมนะครับสวยๆ36 แรงพิมพ์นิยมนะครับแล้วก็มา 32 แรงนะคุณผู้ชมคันนี้ปี 65 L3218 SP พี่เจมส์ชอบเรียกตัวท็อปนะคุณผู้ชมนะครับสีสันเดิมๆนะครับสีสันเดิมๆนะครับปี 65 นะครับชั่วโมงทำงานอยู่ประมาณ 400 ชั่วโมงคุณผู้ชมนะครับ 329,000 บาทคุณผู้ชมใบดันกับผานพวน 5 นะคุณผู้ชมนะครับมาอีกหนึ่งคันใครมองหารถ 40 แรงอยู่ไอ้เจมส์ขอ 40 แรงตัวท็อปเจ้ามีบอนะครับมี 40 แรงตัวท็อปนะคุณผู้ชมคันนี้สวยๆเดิมๆนะคุณผู้ชมนะนี่สวยๆเดิมๆนะครับ 429,000 บาทรถปี 6 นะคุณผู้ชมนะครับ300 ชั่วโมงคุณผู้ชมนะ มา 40 แรงคันนี้ราคาย่อมเยาวคุณผู้ชมนะครับ L4018 SP เครื่องยนต์ Direct Injection นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำ3สูบ4จังหวะนะครับคันนี้ขายถูกคุณผู้ชมนะครับ 389,000 บาทคุณผู้ชมนะครับใบดันกับผานพวน 5 ให้คุณผู้ชมชมรถด้านในกันคุณผู้ชมคันนี้ว่าถูกแล้วคันนี้ถูกที่สุดนะ 349,000 บาทนะครับ ใบดันกับผานพวน 40 แรงเป็นตัวดีทีนะคุณผู้ชมนะครับคันนี้ได้ท่อแต่งด้วยนะครับไปแบบเร็วๆหน่อยคุณผู้ชม อัปเดตรถหน้าร้านนะครับสนใจหรืออยากดูอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษก็แจ้งได้คุณผู้ชมนะครับมาอีกหนึ่งคันคันนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ 439,000 บาทไม่ขายนะคันนี้นะบอกว่าไม่ขายขาย 419,000 บาทคันนี้จัดโปรคุณผู้ชมนะครับใครมองหารถตัวท็อปอยู่นะครับ รถตัวท็อปอยู่จัดโปรโมชั่นปี 66 นะคุณผู้ชมนะแล้วก็มี 32 แรงนะครับเพิ่งเข้านะครับปี 66 นะ 329,000 บาทนะครับเดิมๆนะคุณผู้ชมนะแต่ยางหน้าพี่เจมเปลี่ยนให้ใหม่คุณผู้ชมนะครับยางหน้าเปลี่ยนใหม่ สวยๆปี 66 นะครับใครอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับนะ ก็สามารถแจ้งพี่เจมส์ได้นะครับนอกจากพี่เจมส์ยังจำหน่ายนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับหางตัดหญ้าติดรถไถนะคุณผู้ชมนะใช้รถรุ่นไหนอยู่รุ่นอะไรอยู่ก็สามารถแจ้งพี่เจมส์ได้หางตัดหญ้าพี่เจมส์นะครับส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะคุณผู้ชมนะครับหางตัดหญ้านะครับฝากเบอร์โทรพี่เจมส์ไปด้วยนะครับ083นะครับ5388071 ร้านตั้งอยู่อำเภอแกลงนะครับจังหวัดระยองนะครับเส้นทางไปมุ่งหน้าไปทางไป จันทบุรีนะคุณผู้ชมนะครับมีรถหลายๆรุ่นหลายๆคันให้เลือกนะครับมาไม่ถูกพิมพ์ที่ Google นะพิมพ์คำว่าร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขา3นะครับก็จะเจอหน้าพี่เจมส์เด้งขึ้นมาเจอ location คุณผู้ชมอยู่ใกล้ๆก็เรียนเชิญแต่ถ้าไกลๆก็สามารถวิดีโอคอลดูรถตัวจริงได้นะคุณผู้ชมนะเหมือนกันแหละคุณผู้ชมโลกออนไลน์แล้วคุณผู้ชมนะครับปลอดภัยนะครับหายห่วงนะครับคุยกับพี่เจมส์นะครับตัวจริงนะครับวิดีโอคอลก่อนทำธุรกรรมด้านการเงินนะคุณผู้ชมนะเห็นรถตัวจริงเห็นหน้าร้านชัดเจนฝากไว้ด้วยนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขา3อำเภอแกลง 0835388071 เบอร์พี่เจมส์เพิ่มไลน์ได้นะขอบคุณมากครับ